เอาสบายดีตอนค่ำๆอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนวันนี้ก็ได้ข้าวเปียกทุกคน
มันเปียกขึ้น
ข้าวเปียกมอบักไงโอ้ยน่ามีอะไรนะมันนี้จะจัดข้าวเปียกเอามาก้อนบวง
มันเปียกดังเลยจี
นี่เทลงไป
ใส่ลงไป
อืม
กำลังร้อนๆเนาะ
โอ้ยไว้ชวนร้อนๆเย็นก่อน ต้มข้าวเปียกใส่หม้อทุกคน นี่ กินบ่
กิน
เอิดปลาลุงกินไหม
เอิญไหม
ไปดูมากินมีเอ็มกันเลยลุง
กินข้าวเปียก
ถึงเขาเปียก
กินข้าวเปียกเอิญเอิญดีๆกินข้าวเปียก
มากินเปียกเลยลุง
แซ่บๆเด้อสิ
มันแซ่บเลยลุง
เออมากินน้ำมุ้ยเด้อ
มันกินมือเยอะมันแซ่บนี่มันบานนี่
เออ มามาทุกคนมาบอระยะห่างกล้องก็สีม่วงๆนะทุกคนกลางคืนเนาะ แซ่บๆทุกคนมา จักบาทหนึ่งฮะ
ไม่นอนน้ำมันมุยแล้วจะมันจะกบเนาะ
หืม
จะมันนอนแล้วกบ
แซ่บบ่
โอ้ขักเว้ย
ต้มข้าวเปียกแบบบ้าน
น้ำเปียกกับบ้านเนาะชอบ เนาะ
ๆแบบเลยใส่หยังเนาะ
คือใช่นะเนาะ
ใส่ถ้วย
ช่วย อาจารย์คนที่ได้
อืม เบิ่ง
เอาเอาลุยลุย
มันสิเหี่ย
ทำนะไหม อ๋อคือว่าคักคน กินแบบบ้านๆแบบว่า
อย่าติ้ง
เงียบๆแบบว่า
เราจะพา
บ่ นั่นเนาะบ่อาด
ทำไม
อยู่บ้านอยู่เรือนเราธรรมดา <laughs> แบบนี้แหละถ่ายกลางคืนเนาะมันก็สีมันมืดแน่ๆนึง <laughs> อ่ะกินเข้าไป
ก้มลงนะแม่ตรง
อืม
อย่ากินเอง กัด
บ่ต้องห่วงทุกคน
พอ
กัดบอกผิด อ่าเนี่ยมันจะกัดบอกผิดเนาะ <laughs> เบิ่งลูกกินแล้วพอกินต่อ ตกท้องเราเป็นของเฮาได้พี่น้องเอ้ย
ค่อยๆขึ้นมันจะความ
ของมันหน่อย
คือมันหน่อย
อืม ถ้วยเดียวปันกันกินครอบครัว
สามสี่
แต่ว่ามันหลายนี่
แต่มัน
อันนี้ก็กินอันนี้มันหน่อยกินน้ำกัน
จับ
โอ้ยยุ่ง
ยุ่ง
โอ้ย ยุงเนาะ ยุงหลายขนาดทุกคน
เอง
ยามฝน
เองอีกนี่เอาบ่วง
มามากินก่อน
แดกเอง
นี่
เอง
จับเองก่อน
อืม
นี่
ตรงไหม
ตรงไหม อืมแซ่บ สดน้ำมันจากบาทหนึ่ง สด
อืม
คักคักยกโป้ ยกโป้คักเลย
แซ่บ
อ่า
อื ม
มันฮ้อนอยู่นี่
บ่ได้ฮ้อนเลยให้มันเย็น
มันเย็นก่อน
ให้มันเย็นอยู่ท้องพวกพี่น้องเลย
เออ
เนี่ยพอได้ว่ามันฮ้อนกะ
มันขี้ออกเลย
ถ้ากินน้ำหลังโอ้ยเว้าหยังนะ
หลายอย่างเลยใหญ่เลย
อืม มากิน
ว่าออกไปเลยเลย <laughs> คอยตักนะแม่
เออว่าไปเลย หมอนี่ เออ
อืม
อืมค่อยๆกิน เออ สดน้ำนะแม่โอ้เหียเลย ของแพงในลูกเอ้ยเหียเลยฮะอืมเขาเฮ็ดบ่เป็นได้เส้นนี่เลย
อืม
โรงงานได้เฮ็ดเขาเฮ็ดบ่เป็นได้ ไปขอเพิ่นเส้นหนึ่งเพิ่นบ่ได้ให้เลย
แม่ดังคือจีดังเลย ดังมา
ลองดูสดน้ำจักบาทหนึ่ง
เอาไปจีจ้ะ
อ่าพอชมคักเลย มันชมนะทุกคนชมเส้นมันเราลืมใส่น้ำ อ่ะอย่าแนมไปพุ่นแนมใส่กล้อง ยิ้มยิ้ม ว้า
ยังกินอยู่ยิ้ม
<laughs> ยังกินอยู่กันยิ้มบอกได้เรื่องอยู่ได้ บอกได้เรื่องอยู่
เอาจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะฝนตกดังเลย
อยู่รีบตากันเลย
นี่ให้ฝนตก
ฝนตกแห้งเลยมือ
ฝนตกแห้งบ่
เป็นไงฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งเลยจ้ะ
กินยุ่งครบทุกคนเลย เอากินกระเปียกชวนยุ่งนี่ดูเลือด ทางล่างไป ห่อนเนาะ ฝนบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่บ่แม่นว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนดอกกลางคืนมันก็
น่าดังที่ใหญ่
กะครึ้มฝนนำมันแน่แหละมื้อกลางเว้นนี่ตอนสี่โมงฝนสิตกเนาะ มันกายเฮา
เหมือนเป็นจกหนังท้อง
ตก มาฮับมาหายมายักมาหยิกมาอยากไป กินกิน อ่าให้ยังนะ
เห็ดยังนะ
อืม
อืม ให้กินไว้
<laughs>
อัน
กิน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 หมดชนหมด
มันกินตาเลยนะ
หลังหมอนี่
มุยกินยา